ชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2568 เป็นปีแห่งการสวัสดีความรวยนะคะ รวยแบบฟุกๆ รวยติดปีก จะมีความสำเร็จสมหวังในเรื่องทั้งการงานและการหาเงินหารายได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2567 เนี่ยถือว่าเป็นปีที่โชคดีโดดเด่นแล้วนะคะ เพราะว่ามีดาวการงานนะคะ อยู่ในจุดในมุมที่โคจรให้ผลดีนะคะ และยังมีดาวพฤหัสที่มาจากเรือนลาภะทับตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภอีกนะคะ ดังนั้นนะคะในปี 2567 เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ในปี 2568 เนี่ยก็โชคดีโดดเด่นไม่แผ่วเลยนะคะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีดาวใหญ่ถึง 3 ดวง นั่นก็คือดาวพฤหัส ดาวเสาร์และราหูนะคะ ยังโคจรอยู่ในมุมที่ส่งเสริมให้ชีวิตคุณนะคะ เหมือนเดินอยู่บนพรมแดงที่โรยด้วยกลีบกุหลาบกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าพูดให้เห็นภาพนะคะ การโคจรของดวงดาวนะคะ หรือว่าฟ้าเบื้องบนเนี่ยเขาประทานเส้นทางให้คุณนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จแบบอลังการนะคะ และหารายได้รวยได้แบบฟุกๆนั่นเอง ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าปีนี้แหละคือปีของฉันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาฟังหลักการนะคะ ทางโหราศาสตร์และคำพยากรณ์อื่นๆ ลึกๆกันเลยค่ะ ปิมต้องขออิงไปจนถึงปี 2567 ก่อนที่จะไป ปี 2568 ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวเนี่ยมันไม่ได้ย้ายออกในวันที่ 1 มกราคมนะคะ ดาวมันจะแบบมีการย้ายออกตามช่วงเวลาของเขานะคะ เพราะฉะนั้นปิมจะพูดต่อเนื่องกันไปนะคะ ตั้งแต่ปี 2567 จนถึงปี 2568 นะคะ แล้วก็ภาพรวมเลยนะคะ ทีนี้มาพูดในเรื่องที่โดดเด่นที่สุดก่อนนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ปี 2567 นะคะ ดาวราหูนะคะ และดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ตัวหนึ่งก็คือราหูนะคะ และก็ดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนการงานเองของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้ทำให้เรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสดีๆ เพราะดาวการงานตัวหนึ่งไปอยู่ในเรือนลาภะมีความโชคดีในเรื่องการงานแบบง่ายๆฟุกๆเดิมอยู่แล้วนะคะ และดาวเสาร์เองก็ได้ตำแหน่งที่แข็งแรงเข้มแข็งแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะทำให้ผลงานโดดเด่นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หากคุณทำงานประจำอยู่นะคะ คุณจะต้องเป็นจุดเด่นที่เป็นเรี่ยวแรงหัวแรงสำคัญในบริษัทนะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในใจเจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานนะคะ ที่ผลงานของคุณเนี่ยโดดเด่นสะท้อนออกมาเลยนะคะ ว่าแบบคุณเป็นคนมีศักยภาพการทำงานที่สูงนะคะ มีความรู้ความสามารถที่เหนือกว่าคนอื่นนะคะ หรือเป็นช่องทางพิเศษพิเศษอะไรบางอย่างที่แบบความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมันต่อยอดทำให้ การทำงานของคุณอะมี ผลงานที่โดดเด่นเตะตาเจ้านายผู้ใหญ่นั่นเองค่ะหรือบางคนนะคะที่ทำงาน ประจำอยู่นะคะแล้วก็อยากจะมาทำธุรกิจของตนเองนะคะปี 2567 นะคะจนถึงปี 2568 เนี่ยก็จะเป็นปีที่คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านนะคะจากการเป็นพนักงานที่ต้องสแตมป์นิ้วนะคะ เข้าทำงานนะคะตอนเช้าออกตอนเย็นนะคะออกมาจากการเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจกลายเป็นคนที่เป็นนายตนเองนะคะแล้วก็มีโอกาสต่างๆที่ดีในเรื่องธุรกิจการงานเข้ามาอย่างมากมายนะคะเป็นปีที่รุ่งโรจน์เรื่องการงานนะคะและในปี 2568 นะคะดาวการงานก็คือดาวเสาร์ยังโคจรอยู่ในเรือนการงานเองนะในเรือนกัมมะราศีกุมอยู่จนถึงวันที่ 29 มีนาคมนะคะและเขาก็จะย้ายออกจากเรือนการงานไปอยู่ในเรือนลาภะนะคะร่วมกันกับดาวราหูที่อยู่ในเรือนราศีมีนนั่นเองนะคะนี่แหละจะเป็นจุดใหญ่จุดเด่นสำคัญเลยนะคะการที่ดาวเสาร์และราหูนะคะซึ่งเป็นดาวการงานทั้งคู่โคจรอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีดาวอื่นที่เป็นดาวรอบเดือนเข้ามาโคจรอีกหลายดวงมากๆนะจะเป็นเกณฑ์ใหญ่เลยนะคะที่ทำให้คุณเนี่ย โดดเด่นนะคะมีความสำเร็จในเรื่องการงานแบบอลังการแบบฟุกๆแบบเพื่อนต้องคอยปรบมือให้เลยนะคะและพอหลังจากนั้นนะคะเดือนพฤษภาคมนะคะวันที่ 18 พฤษภาคมเนี่ยดาวราหูนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ยก็จะย้ายออกจากเรือนลาภะเข้าไปสู่ในเรือนกัมมะราศีกุมนะคะหมายความว่านะคะดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยเขาแค่สลับกันนะคะสลับที่อยู่กันจากถ้านับจากตอนปี 2567 นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะการที่ดาวเสาร์กับราหูนะคะสลับเรือนกันอยู่นะคะก็จะให้ผลลัพธ์คล้ายๆกันเลยกับปี 68 นะคะก็คือคุณจะต้องมีการเติบโตในเรื่องหน้าที่การงานแบบรุ่งโรจน์ก้าวหน้านะคะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศนะคะมีโอกาสที่เป็นคนสำคัญในบริษัทได้รับตำแหน่งที่แบบยิ่งใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารนะคะหรืออาจจะออกมาทำเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองเป็นนายตนเองนะคะมีโอกาสที่ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยจะอยู่ในจุดที่เป็นกราฟขาขึ้นนะคะมันจะมีรอบปีที่ธุรกิจบางอย่างเนี่ยเป็นกราฟขาขึ้นเช่นธุรกิจ คลินิกความงามนะคะในแบบถ้าย้อนไป8ปีก่อน10ปีก่อนเนี้ยธุรกิจความงามก็จะขึ้นมากๆนะคะ มันจะเป็นยุคเป็นช่วงเวลาของเขานะแต่ในรอบปีนี้ปริมบอกเลยว่าคุณจะอยู่ในจุดธุรกิจการงานของคุณอะอยู่ในจุดที่เป็นขาขึ้นนะคะกอบโกยได้เยอะนะคะทำอะไรเนี่ยมันก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆสำนักงานนะคะหลายๆหน่วยงานนะคะถ้าเปรียบเทียบการงานของคุณเป็นกราฟนะคะกราฟของคุณจะอยู่ในจุดที่พุ่งทะยานขึ้นสูง สุดๆไปเลยนะคะเพราะว่าชีวิตของคุณเนี่ยดีมากๆในเรื่องหน้าที่การงานนั่นเองค่ะพอพูดถึงเรื่องการงานบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีแต่สิ่งที่สำเร็จสมหวังคาดหวังได้เกินคาดหวังด้วยนะคะแต่มีอย่างหนึ่งนะคะที่คุณจะต้องคอยรับมือนั่นก็คือความเหนื่อยหนักพองานคุณดีงานคุณเด่นทุกคนต้องการตัวคุณคุณเป็นคนเก่งทุกคนต้องวิ่งเข้าหาคุณนะคะเขาต้องการความรู้ความสามารถของคุณนะคะคุณไม่ทำงานงานไม่เดินไม่เคลื่อนนะคะ และงานจะดีได้หากคุณลงมือลงแรงทำนะคะดังนั้นนะคะมันต้องแลกมากับการไม่มีเวลานะคะคุณจะไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตนเองนะคะเพราะต้องทำงานเยอะนะคะทุกคนต้องการคุณนั่นเองนะคะหรือนอกจากไม่มีเวลาแล้วเนี่ยคุณจะต้องทุ่มเทอดทนนะคะเหนื่อยใช้พลังแรงกายแรงใจเยอะมากๆไปกับงานนะคะเพราะปีนี้ปี 2568 เนี่ยก็เป็นปีที่ดีในเรื่องการงานของคุณเช่นเดียวกันปี 2567 นั่นเองค่ะแต่อาจจะเปลี่ยนวิถีไปนิดนึงนะคะเปลี่ยนไปในทางที่เรื่องการงานของคุณเนี่ยอาจจะดังง่ายขึ้นด้วยนะคะมีโอกาสที่จะดังในแวดวงธุรกิจในวงสังคมของคุณนะคะ เพราะเนื่องจากว่าดาวเสาร์นะคะเป็นดาวที่มาจากเรือนสุภะ การที่ดาวสุภะนะคะจะโคจรย้ายออกไปอยู่ในเรือนลาภะนะคะในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะทำให้สุภะลาภะเนี่ยแปลว่าคุณจะดังได้ง่ายๆนะเจริญเติบโตไปอีกทางหนึ่งได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าสุภะแปลว่าการมีชื่อเสียงก็ได้การต่างประเทศก็ได้นะคะความเจริญก้าวหน้าก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศการเดินทางไกลก็จะเจริญมากยิ่งขึ้นด้วยนะถ้า เปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ที่เป็นช่วงโควิดนะคะโอ้โหอันนั้นคือหนักมากๆนะคะและหากคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศติดต่อดีลงานกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะหรือว่าทำธุรกิจที่แบบเกี่ยวข้องกับบนออนไลน์ต้องใช้การมีชื่อเสียงนะคะธุรกิจของคุณต้องอยู่บนเทรนอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่า ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย มันต้อง ถ่ายทอดออกมาบน YouTube บน TikTok นะคะหรือว่าทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะมันจะทำให้คุณแบบมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็คน ต้องการดูคลิปของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรก็ดังเปรี้ยงปร้างง่ายๆค่ะและปริมคิดว่านะคะความสำเร็จของคุณไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะที่แปลว่าความดังหรือการต่างประเทศนะคะชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันก็เป็นดาวการงานของคุณด้วยนะคะทีนี้พอดาวการงานของคุณเป็นดาวเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีพื้นดวงที่เรื่องการงานอ่ะจะมีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยนะคะและยิ่งดาวสุภะและดาวการงานคือดาวเสาร์เนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือน ลาภะแบบนี้นะคะหลังมีนาไปนะคะบอกเลยว่าโอ้โห ชีวิตคุณแบบจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ ประกอบกับนะคะการที่มีดาวมฤตยูนะคะ โคจรทับตัวคุณอยู่ด้วยนะคะ มาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนปี 2567 นะคะ ตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนาลาหิลีนะคะ ไม่เหมือนกับปฏิทินโหราศาสตร์ สุริยญาตนะคะการโคจรของดาวมันจะมีการที่โคจรไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะ การย้ายออกการเข้าแต่ละราศีแต่ละเรือนอะไรเงี้ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ และการที่ดาวมฤตยูทับตัวคุณมานะคะ ตั้งแต่มิถุนายนมานะคะ จนถึง อีก 7 ปีนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยโคจรแต่ละราศี7 ปีนะคะ แต่ดาวมฤตยูนะคะจะมีการ เดินโคจรถอยหลังเข้าไปอยู่ในเรือนราศีเมษช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวันที่ 13 ธันวาคมปี 2567 นะคะ จนถึงวันที่ 19 มีนาคมปี 2568 ค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ 3 เดือนกว่าๆนี้นะคะ ดาวมฤตยูไม่ได้ทับตัวคุณแต่อยู่ข้างหลังเรือนของคุณนะคะ แต่พอหลังวันที่ 19 มีนาคมไปนะคะ ดาวมฤตยูก็จะเข้ามาทับตัวคุณใหม่นะคะ มันก็จะมีผลให้คุณเนี่ยมีความคิดอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะเจอเหตุการณ์อะไรที่มากระตุ้นและขับเคลื่อนตัวคุณนะคะ ให้คุณปฏิรูปปฏิวัติตัวเองเพื่อต้อนรับความสำเร็จใหม่ ๆ ต้อนรับนะคะ สิ่งที่มันจะเจริญก้าวหน้าในชีวิตคุณนะคะ เพราะว่าเรื่องการงานของคุณก้าวหน้าแล้ว เรื่องการเงินก็ไม่แพ้กันนะคะ เดี๋ยวปิมจะไปพูดถึงเรื่องการเงินต่อจากนี้นะคะ แต่มฤตยูที่เข้ามาทับตัวคุณใน 7 ปีนี้นะ ปิมบอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงคุณทั้งความคิดทัศนคติ การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่าการแต่งตัวนะคะ มารยาทการเข้าหาคน คือทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่การงานของคุณดีขึ้น เลื่อนยศที่สูงขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานดูดีขึ้นนะ เป็นหัวหน้างานนะคะ รับผิดชอบงานใหญ่ ๆนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คุณจะมาแต่งตัวแบบเดิมไม่ได้นะคะ จะต้องมีการปฏิวัติตัวเองนะคะ ให้ไปอยู่ในจุดที่ถูกยอมรับในสังคมมากขึ้น ให้เป็นหน้าเป็นตามากขึ้นนะคะ คุณจะได้อยู่ในจุดที่คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ อยู่ในจุดที่สถานะทางสังคมก็ดีขึ้นด้วย เพราะว่าปี 2568 นะคะ จะเป็นปีแห่งการที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการหาเงินด้วยนะคะ เมื่อเงินเยอะขึ้น ความสำเร็จหน้าที่การงานเยอะขึ้นนะคะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่า มันก็จะต้องมีการที่ประดับประดาร่างกายดูแลตนเองนะคะ ความคิดของคุณอยู่ในจุดที่อีกระดับหนึ่งนะคะ แบบให้ความสำคัญในชีวิตที่ เปลี่ยนไปนะคะมองตรรกะนะคะหรือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะกลายเป็นคุณคนใหม่ที่ไม่ใช่คนเดิมอย่างแน่นอนนะเพราะมฤตยูได้เข้ามาทับตัวคุณคุณจะต้องปฏิรูปปฏิวัติตนเองให้เข้าไปอยู่ในจุดนะคะที่ประสบเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องการหาเงินและการงานอย่างแน่นอนค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะปิมต้องพูดนิดนึงนะคะดึงลงมานิดนึงนะคะเพราะว่าดวงดีมากจริงๆชาวลัคนาราศีพฤษภคือดวงเขาดีเฉิดฉาย แบบเจริญงอกงามรุ่งโรจน์มากจริงๆแต่ปิมขอดึงไว้นิดนึงนะคะตรงที่ว่า มันอยู่ที่ระดับพื้นวาสนาพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะคะและอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะคะถ้าคุณนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้แบบขวนขวายนะคะไม่ได้มีความอดทนขยันในเรื่องการทำงานมากนักเจ้านายอ่ะชอบคุณนะที่แบบคุณมีความรู้ความสามารถด้านนี้พิเศษพิเศษที่หาจากคนอื่นไม่ได้แต่คุณไม่ทำให้มันดีอ่ะไม่แสดงฝีมือโชว์ให้เฉิดฉายอ่ะนะมันก็จะผ่านไปเลยผ่านแล้วผ่านเลยนะคะหมายถึงดาวที่โคจรให้ผลดีค่ะเมื่อมันให้ผลดีแล้วแต่คุณไม่ไขว่คว้ามันไว้นะคะมันก็ผ่านแล้วผ่านเลยมันก็จะไม่ได้กลับมาให้ผลดีอีกนะเพราะฉะนั้นนะคะปี 2568 เนี่ยคุณทุ่มเท ร่างกายทุ่มเทจิตใจนะคะความพยายามทุกอย่างลงไปในงานให้ได้มากที่สุดนะบอกเลยว่าสิ่งดีๆเข้าหาคุณอย่างแน่นอนค่ะมาต่อกันที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะปี 2568 นะคะเป็นปีที่จะเบิกทางให้คุณไปสู่การเป็นเศรษฐีค่ะคุณจะหาเงินได้ง่ายๆนะคะมีคนเข้ามาชี้ช่องทางให้คุณในการหาเงินช่วยเหลือคุณส่งเสริมคุณให้คุณได้รวยนะคะรวยธรรมดาไม่ได้ด้วยนะคะรวยติดปีกรวยฟุกฟุกรวยไม่หวาดไม่ไหวเพราะอะไรนะคะเพราะว่าจะมีดาวพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวที่ดีนะคะเป็นดาวแห่งกรรมดีเป็นดาวแห่งโอกาสความสำเร็จสมหวังนะคะและยังมาจากเรือนลาภะด้วยลาภะที่แปลว่าความโชคดีแปลว่าสิ่งที่หาได้ง่ายๆนะคะแปลว่าความสมหวังอะแปลว่าความช่วยเหลือนะคะเขาจะมาโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะในวันที่ 14 พฤษภาคมปี 2568 นะคะตอนนี้ดาวพฤหัสนะยังโคจรอยู่ในเรือนตัวคุณนะคะราศีพฤษภทับตัวคุณอยู่นะคะคุณก็เลยเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ผลงานคุณโดดเด่นทำอะไรคนก็แบบช่วยเหลืออย่างดีนะคะเป็นเหมือนณเมตตานะคะแต่พอหลังวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะดาวลาภะคือดาวพฤหัสจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณไม่รวยยังไงไหวคะลาภะกระดุมพระนะคะการที่ดาวลาภะมาอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะมันจะทำให้คุณเนี่ยหาเงินได้ง่ายๆนะคะมีความโชคดีในเรื่องการหาเงินนะคะบางคนนะคะเป็นทำงานประจำนะคะเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่นะเขาดึงไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้โบนัสพิเศษนะคะหรือแบบมีโอกาสอะไรที่ผู้ใหญ่เขา ให้เงินคุณแบบได้ง่ายๆอ่ะคุณอาจจะเอาเวลาไปทำอันนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะหรือว่าได้รับโปรเจกต์งานอะไรใหญ่ๆที่มันได้เงินก้อนใหญ่ๆหรือได้โบนัสดีๆนะคะหรือถ้าหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะอาจจะไปประมูลงานอะไรชิ้นใหญ่ชิ้นโบแดงนะคะและสามารถที่จะส่งสินค้าให้กับบริษัทนู้นบริษัทนี้นะคะประมูลงานมาได้ล็อตใหญ่นะคะทำให้ได้เงินก้อนใหญ่นะคะแบบง่ายๆค่ะหรือถ้าหากคุณเป็นเซลล์นะคะคุณก็จะเป็น top sales นะคะคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะเขาอยากซื้อแค่1อย่างแต่พอพูดคุยกับคุณเขาจะซื้อไป5อย่าง6อย่างซื้ออันนู้นเพิ่มอันนี้เพิ่มเขาจะแบบเมตตาคุณคุณพูดอะไรเขาก็ซื้อง่ายมันจะเป็นโอกาสที่ดีของคุณมากๆในเรื่องที่แบบการหาเงินนะคะการแบบหารายได้พิเศษพิเศษนะคะมีความรวยแบบฟุกๆเข้ามาหน้าบ้านแน่นอนเพียงแค่คุณพยักหน้าต้อนรับนะให้ความรวยแบบไม่มีเงื่อนไขเข้ามานะคะพร้อมที่จะรวยนะคะยังไงปี 2568 เนี่ยเป็นจุดหนทางแรกนะคะที่จะทำให้คุณเลื่อนขั้นเลื่อนฐานะไปสู่อีกจุดหนึ่งนะคะสามารถซื้อบ้านซื้อรถได้นะคะช่วยเหลือครอบครัวญาติมิตรนะคะและเป็นปีที่คุณสามารถเก็บออมเงินได้เป็นถังเป็นกระสอบแน่นอนนะคะเพียงแค่คุณเข้าหาผู้ใหญ่นะคะและก็อย่ายึดติดการทำงานแบบเดิมๆนะคะเพราะมฤตยูทับตัวคุณแบบนี้นะคะต้องคิดนอกกรอบนะคะแล้วก็ขยันอดทนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะบอกเลยว่าเป็นปีของคุณจริงๆค่ะแต่เนื่องจากว่านะดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนลาภะก็จริงนะคะทำให้คุณแบบสวัสดีความรวยอย่างที่ปิมบอกไปนะแต่ดาวพฤหัสนี้ก็มาจากอีกเรือนหนึ่งเช่นกันซึ่งเป็นเกษตรเรือนแฝดนะนั่นก็คือมาจากเรือนมรณะด้วยนะคะการที่ดาวมรณะโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินค่ะก็มีโอกาสที่หาเงินได้เยอะ จากความหมายของลาภะนะคะแต่มันก็เสียเงินได้เยอะด้วยนะคะเพราะมรณะกระดุมพระการเงินนะคะมันก็ทำให้มีเรื่องที่ต้องจับจ่ายไปแบบเป็นจากความอยากของตนเองนะคะอาจจะเป็นจากค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคะที่เป็นความปรารถนาที่อยากจะได้ของชิ้นนี้นะคะหรือว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับบ้านก็ได้นะการใช้จ่ายการใช้ของในบ้านอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าพอหาเงินได้เยอะขึ้นคนเราก็ต้องอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็อาจจะต้องซื้อนู่นซื้อนี่เข้าบ้านก็ได้นะคะแต่ยังไงแล้วก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะเพราะว่ามันจะมีช่วงที่ดาวการเงินนั่นก็คือดาวพุธนะคะเดินโคจรถอยหลังด้วยนะคะซึ่งจะเดินโคจรถอยหลังถึง3ช่วงนะคะทำให้ใน3ช่วงนี้นะคะเรื่องการเงินของคุณก็จะมีสภาวะที่ถดถอยได้นะคะคือมันเป็นปีที่หาเงินได้เยอะแหละแต่มันก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่เข้ามาด้วยแต่พอดาวการเงินในช่วงเดือนนั้นที่มีการเดินถอยหลังนะคะเรื่องการหาเงินตอนนั้นก็มีการชะลอตัวนะคะ ช่วงที่การเงินดีนะคะมันก็หาเงินได้เยอะแต่พอดาวการเงินถอยหลังมันก็จะอยู่ในจุดที่ได้น้อยลงหรือได้ช้าลงนะคะดังนั้นคุณก็ต้องมีการระมัดระวังนะคะสภาพคล่องการใช้จ่ายเรื่องการเงินของตนเองนะคะบริหารการเงินให้อยู่ในจุดที่ balance ที่สุดค่ะแต่ว่าในปี 2568 นะคะอย่างที่ปิมบอกไปว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปทับเรือนการเงินของคุณนะคะวันที่ 14 พฤษภาคมปี 2568 ใช่ไหมคะเขาจะอยู่จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสนะคะจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะคะ connection นะคะและดาวพฤหัสนี้นะคะจะอยู่จนถึงวันที่ 5 ธันวาคมปี 2568 นะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะย้ายกลับเข้ามาสู่ในเรือนกระดุมพระการเงินของคุณเช่นเดิมนะคะหลังจากวันที่ 5 ธันวาคมยาวไปนะคะอีกครึ่งปีหน้าทีเดียวค่ะดังนั้นนะคะในปี 2568 นะคะเตรียมตัวรวยไว้เลยเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะมาต่อกันที่เรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยที่ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะคือเกี่ยวกับโรคเครียดนอนไม่หลับนะคะคิดเยอะเพราะทำงานเยอะงานหนักนะคะอยู่ในจุดที่การงานมันเจริญก้าวหน้าอย่างดีนะคะดังนั้นในหัวคุณก็จะมีแต่เรื่องงานงานงานนะคะมันก็จะตึงเครียดได้ระวังเรื่องระบบประสาทนะคะคือต้องมีการกินวิตามินหน่อยนะวิตามินบำรุงร่างกายนะคะวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D นะคะช่วยในเรื่องการ ภูมิคุ้มกันของร่างกาย immune system อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะหรือนอกจากนั้นนะคะก็สามารถที่จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับผื่นแพ้นะคะลมพิษอะไรที่มันเห่อขึ้นมาแบบ ไม่มีสาเหตุนะคะมันจะมาลักษณะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะคะเป็นแบบปากนกกระจอกนะคะแบบเลิมหรืออะไรแบบนี้เป็นแบบมาแบบปุบปับฉับพลันแบบงงๆนะคะแล้วก็หายไปนะแล้วอีกสักพักหนึ่งก็เป็นมาใหม่วนแบบนี้ได้นะในรอบปี 2568 ค่ะมาต่อกันที่เรื่องความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2568 ค่ะ ไตรมาสแรก 3 เดือนแรกนะคะความรักชลมุนวุ่นวายนะคะอยู่ในจุดที่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะบางทีเนี่ยมีโอกาสที่คนเข้าหาแบบงงๆนะคะแล้วก็แบบมีคนรู้จักหรือคนที่ไม่รู้จักเลยผ่านแอปพลิเคชันนะคะหรือเจอกันผ่านออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเข้าหาแบบงงๆแบบนี้ได้นะคะแต่ดวงความรักไม่ได้อยู่ในจุดที่โดดเด่นมากนักนะคะทั้งเกือบทั้งปีเลยนะคะจะมาดีช่วงปลายปี 3 เดือน 4 เดือนสุดท้ายนะคะ ถ้าหากคุณเป็นคนโสดปิมอยากให้คุณเอาแรงกายแรงใจนะคะไปทำงานไปทำให้ตัวเองเนี่ย มีหน้าที่การงานที่ดีประสบความสำเร็จในการหาเงินนะคะ ร่ำรวยขึ้นนะคะ ถ้าเราการงานดีและร่ำรวยนะคะ ความรักเดี๋ยวดีเองนะคะ ถ้าเราการเงินดีความรักเท่ากับดีค่ะ อันนี้คือเป็นไปตามโหราศาสตร์อยู่แล้ว เพราะดาวความรักกับดาวการเงินคือดาวศุกร์เป็นดาวเดียวกัน ถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีจงทำให้ตัวเองรวยค่ะ ความรักคุณจะไม่มีปัญหา เพราะคนส่วนใหญ่ที่ความรักมีปัญหาคือเรื่องเงินทั้งนั้นนะคะ มาต่อนะคะในเรื่องของหากคุณเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยอย่าพูดอะไรที่ไม่เข้าหูนะคะ ต้องระมัดระวังคำพูด จะมีการโมโหเหวี่ยงง่ายๆแบบงงๆได้นะคะ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ อย่าขุดอดีตมาพูด อย่าขยี้ใจคนนะคะ และอย่าปิดบังซ่อนเร้นนะคะทำอะไรเนี่ยให้โปร่งใสบอกคู่บอกแฟนให้ตรงไปตรงมานะคะ ก็จะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่น่ากังวลนะคะ แต่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ คนที่มีคู่มีแฟนเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะต้องคอยดูแลสุขภาพเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วง 5-6 เดือนแรกเขาจะมีภาวะที่แบบเครียดง่ายนะคะ แล้วก็แบบทำงานเยอะตัดสินใจเยอะนะคะ ก็จะหนักนิดนึงนะคะ และถ้าหากคุณมีคู่มีแฟนนะคะ แต่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ register นะคะว่าเป็นสามีภรรยานะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานลั่นระฆังวิวาห์ได้นะคะในช่วงปลายปีค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำพยากรณ์ดวงประจำปี 2568 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ปริมด้วยนะคะ กด subscribe ช่องของปริมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สอบถามปริมได้เลยนะคะ อะไรที่ปริมอาจจะพูดไม่ครบรอบด้านหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะปริมจะมาตอบด้วยตนเองเลยนะคะ และก็อย่าลืมส่งหัวใจให้ปริมนะคะ เป็นกำลังใจให้ปริมทำคลิปนะคะ ไม่ค่อยขยันเลย <laughs> หัวเราะ ปริมรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์แอดมาได้เลยนะคะ ทางช่องบ้านเขียวนะคะ ก็คือแอดนะคะตัว A แอดนะคะ แล้วก็ PRIM ปริม _อวตารค่ะ เดี๋ยวปริมจะขึ้นให้ตรงนี้ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ปริมดูคลิปจนจบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ